กินผัดสุกี้อีก มื้อนี้กินผัดสุกี้แห้งอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ มาทักทาย สวัสดีพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ เจอกันอีกในเวลากินข้าวเนาะค่ะ ก็อย่าคิดว่าเป็นไร้สาระเนาะค่ะมาทักทายกันเนาะค่ะพอบ่ให้ลืมกันเนาะค่ะ อันนี้เป็นแกงปลาปลาแซลมอนค่ะเฮาตักเอามาตั้งแต่เนื้อเนาะค่ะเฮาสิเอามาหัวหนึ่งเนาะสิมาแคะกินกินเปล่าๆค่ะบ่ได้กินกับข้าว มีขนมเทียนค่ะ ขนมเทียนยังมีกินอยู่ค่ะเพราะว่าแช่ใส่ช่องฟรีซไว้เวลาอยากกินเฮาก็มาอุ่นกินเนาะค่ะสตอเบอรี่เมืองไทยออกแล้วเด้อค่ะ หน้าหนาวแต่ว่าก็บ่แม่นหน้าหนาวดอกค่ะเริ่มเอามาขายแล้วค่ะมื้อนี้ได้กินแล้วเป็นคนมักกิน ชอบชอบเลยค่ะสตอเบอรี่นี่ มาก็กินข้าวนำกันอีกมื้อนึงเนาะค่ะ ผัดไอ้สุกี้แห้ง ที่มันไอ้ นี่เนาะค่ะแดงๆนี่คือน้ำจิ้มสุกี้เฮาตำเองเนาะค่ะสีมันก็สิออกแบบนี้ผัดใส่ไข่ ใส่ไข่ไป2ใบเพื่อว่าสิได้กินไข่ กินไข่เยอะๆค่ะ น้ำจิ้มสำเร็จฉันกินแล้วปวดท้องกินบ่ค่อยได้ค่ะ เป็นคนแสลงเร็วๆ ถ้าน้ำจิ้มเจ้าของตำเองไข่แน่ กินได้ ตำเองแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเฮาผัดเฮาก็เอา ลงมาผัดลงใส่นำกัน ผัดใส่ไข่หลายๆ เป็นหัวมันเนี่ยค่ะมึงมันปลาแซลมอน มัน แต่เนื้อก็หลายค่ะบางที่เฮาสั่งมากินเนาะแบบว่าสั่งเป็น หัวปลาปลาแซลมอนของแบบว่าสั่งจากร้านญี่ปุ่นอ่ะ หัวนึงกินก็บ่เบิดมัน เนื้อหลายนำ กินข้าวนำกันเด้อค่ะผู้ใดบ่ทันกินข้าว ปีนี้บ่ทันได้ซิมไอ้สตรอเบอรี่ ปีนี้สิหวานบ่บุญ บ่ทันได้ลองซิม มาหลายรอบแล้วล่ะเขามาขายหลายรอบแต่ว่าบ่ทันได้ซื้อกิน ถ้าไปห้างก็สิไปซื้อแบบของโครงการหลวงเนาะค่ะเพิ่นสิเอามาจากเหนือโครงการหลวง ส่วนมากสตรอเบอรี่สิมาจากโครงการหลวงหลาย ใส่ไข่หลาย ใส่ไข่หลายมากกว่าเครื่อง เพราะว่าสิกินไข่เยอะๆ ปลาแซลมอน วันหยุดเด้ค่ะ แต่ว่าเสียงก็ดังดัง ถนนหนทางมีแต่เสียงรถ กลางเว็นก็บ่หยุด เสาร์อาทิตย์ก็บ่หยุด ขนมเทียนสิฮอดตรุษจีนแล้วเดือนหน้าก็ตรุษจีน ก็สิได้กินอีกล่ะ ได้เอามาอุ่น อุ่นให้เบิดเดี๋ยวเข้าตรุษจีนนี่ค่ะ มีมาแจกอีก มีมาให้กินอีก จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ คลิปสั้นๆค่ะ มาทักทาย ขอบพระคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ